สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เรากำลังจะไปกางเต็นท์กันที่สุพรรณบุรีนะคะ เราก็เดินทางออกจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ เป้าหมายเราไปที่อำเภอด่านช้างเนาะจังหวัดสุพรรณบุรีพระอาทิตย์ตกดินแต่ว่าเราก็ดูพระอาทิตย์ตกดินข้างทางนะคะโอ้เป็นถนนที่สวยนะเนาะพ่อเนาะเจ๋งเลยอ่ะ
เรียบร้อย
เนาะ
งานสวยงาม
โอ้สวยงามมากขณะนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นการกางเต็นท์ครั้งที่สี่ของเรานะคะ เนื่องจากว่าเรากำลังจะเดินทางขึ้นไปที่เชียงใหม่ระหว่างทางนะคะ
ตามป้ายบอกทางกาญจนบุรี นครปฐม
โอเคค่ะ เราเลี้ยวซ้ายไปกาญจนบุรีนครปฐมพอดีมันเป็นที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างกาญจนบุรีกับสุพรรณบุรีอะค่ะ โอเค เราวิ่งเส้นเมื่อกี้เรามาเรามาเส้นสามสี่ศูนย์ตอนนี้เรามาเส้นสามห้าเจ็ดละก็เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลยจ้า
ชิดซ้ายและเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนน
ช่วยนำพาให้เธอได้เจอกับสิ่งดีๆตรงไปอำเภออู่ทอง นครปฐมกาญจนบุรีตรงไป
อำเภอที่มีคนน้อยที่สุดในประเทศไทย
เหรอทำไมอย่างนั้นล่ะคะลุง
อ้าวก็ชื่ออำเภอสองพี่น้องไง
ชื่ออำเภอสองพี่น้อง
มีสองพี่น้องนั่นเอง
<laughs> โอ้ยลุงอ่ะลุงมีฮาลุงมีมุกอ่ะเพราะว่ามีสองพี่น้อง
เก่าเก่า
เอามุกเก่าแหละจ้าเป็นอำเภอที่มีคนน้อยที่สุดเนื่องจาก
แค่สองพี่น้อง
มีแค่สองพี่น้อง <laughs> ตลกอ่ะ
รู้ไหมอำเภอที่
อืม
มีผู้ชายเยอะที่สุด
ผู้ชายเยอะที่สุดอำเภออะไร
อยู่ที่อำเภอไหน อำเภอชุมพวง
อำเภอชุมพวงทำไมถึงเป็นอำเภอชุมพวงอ่ะ
เอาก็มีผู้ชายไง
อ้าวเหรอ <laughs> อ๋อพี่พวงตลกอ่ะลุงคือว่าแบบลุงก็จะหาเป็นระยะระยะนะคะอ่ะตอนนี้มันประมาณไหนแล้วคะลุงประมาณเส้นสามห้าเจ็ดแล้วโอเคเหลืออีกประมาณร้อยกว่าโลนะคะอีกหนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีเราจะถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะอืมระหว่างนี้ก็ชมพระอาทิตย์ตกดินไปจ้า
ทำไมบ้านเขามีแต่น้ำ
โอ้ทำไมบ้านเขามีแต่น้ำเพราะมันเป็นที่ลุ่มค่ะระดับความสูงอยู่ที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเมตร
สิบเอ็ดเมตรจากระดับน้ำทะเลคือแบบเห็นเลยว่าน้ำยังท่วมทุ่งนาอยู่พื้นที่ข้างทางนะคะทำให้เราเห็นแบบน้ำเจิ่งนองตามทุ่งนาเพราะเป็นที่ลุ่มใช่ไหมคะพ่อ
ที่ราบลุ่ม
โอ้เป็นที่ราบลุ่มอ่ะ
แค่สองสอง ถนนมีแต่น้ำจริงเรากางเต็นท์ที่นี่ก็ได้นะ
อืม เออลุงบอกว่าเรากางเต็นท์ที่นี่ก็ได้ก็เห็นน้ำ ลุงพาป้าแวนตลอดนะจ๊ะ ข้างหน้านี้ก็จะเห็นว่ามีป้ายบอกทางไปอำเภออู่ทองอำเภอดอน ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เราเหลือระยะทางอีก เก้าสิบ กิโล
หนึ่งชั่วโมง
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาถึงแคมป์กันแล้วนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ เราก็เอาเต็นท์มานะคะ มีเครื่องนอน ถุงนอนนะคะ ที่นอนแล้วก็ข้าวของอาหารเราก็มาสั่งเขาที่นี่เลยจ้า ชุดละสามร้อยหมูกระทะ โอเค ระหว่างนี้เราก็เตรียมจัดที่หลับที่นอนให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมรับประทานกันนะจ๊ะ เรามาถึงกันทุ่มกว่านะ ก็จัด เอ่อ มุมรับประทานอาหาร ริมอ่างเก็บน้ำของเรา ด้วยเมนูของที่แคมป์เลยนะคะ ก็คือหมูกระทะ นี่คือสิ่งที่น้องเขาจัดมาให้เรานะคะ ยกมาเป็นกล่องแบบนี้เลย มีถ่าน มีเตานะคะ พร้อมมาก โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆเอาออกให้ดูทีละชิ้น นี่ นี่คือผักนะจ๊ะ หนึ่งกล่องจ้า แล้วก็น้ำ อันนี้เป็นอะไรน้ำจิ้ม ถ้วยค่ะ ถ้วยก็ตักมา มีถ้วยน้ำจิ้มด้วยค่ะ อุปกรณ์เยอะแยะมากนะคะ นี่ไข่ โอเค เรียบร้อยจริง สุดยอด เราก็มาปาร์ตี้กันค่ำคืนนี้ อ่า สิ่งที่เราได้ สามร้อยบาท โอเคค่ะ ว้าว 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 สุดยอด ไปดูบรรยากาศรอบๆกัน โอเค ขณะนี้ลุงกำลังทำอะไรคะ ลุงปอกสมอบกจ้า เครื่องนอนเราก็เดี๋ยวค่อย พอจะนอนเราก็ค่อยเอาเข้าไปนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดซิปให้เรียบร้อย เพราะเกรงว่ายุงจะเข้านะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเช้าเราค่อยมารีวิวกันใหม่นะจ๊ะ ค่ำคืนนี้ก็ขอรับประทานอาหารกันก่อนจ้าโอเคค่ะ นี่นะคะ ชุดหมูกระทะ สามร้อย บาท เตรียมถ้วยจานช้อนไว้ให้เราพร้อมมาก ปกติก็คือจัดไว้สี่ชุด นี่เราแยกมาเรียบร้อยประมาณแค่สองนะคะ นี่ถ้วยจานนะคะ ที่คีบช้อนทุกอย่างพร้อมมากเลยนะคะ นี่หมูนะคะ ลูกชิ้น โอ้ ครบมาก นี่ครบมาก ว้าว สุดยอด สุดยอดคนค่ะ อ่ะพร้อมแล้วนะคะลุง ลุงสาวพร้อมแล้วนะคะลุงพร้อมหรือยังคะมาจุด ยังค่ะโอ้ยนี่ลุงเตรียมไอ้ตัวฟู่มาด้วย ว้าวมาก โอเคเดี๋ยวเราจะเอ่อให้ดูการใช้ แก๊สฟู่นะคะในการ จุด เตาไฟของคุณลุงนะคะคุณลุงทำยังไงบ้าง
ก็ติดไฟแค่นี้
อ๋อ แล้วไอ้ตัวนี้มันใช้ยังไงนะคะลุง
แค่นี้ ตัวฟู่
เอ่อตัวฟู่มันใช้
เป่าได้ไง เป่าแกนมีแกนเป่า
อ๋อ แต่
เอาให้ได้มันติดได้
แต่ก็ให้ให้ไอตัวอะไรเรามานะแอลกอฮอล์นะ
แอลกอฮอล์
โอเคค่ะ แล้วลุงก็มี มีแก๊ส
ฟู่
แก๊สฟู่ โอเคมากค่ะลุงเก่งมากเนาะเอ้ยลุงน่ารักเก่ง โอเคแล้วค่ะลุงค่ะ เตรียมมะหม่ำกัน ปาร์ตี้ป้าลุงของเรา ตั้งคะทริปนี้
ดี เงียบดี
มาถึงค่ำเนาะ มาถึงค่ำไปหน่อย จริงๆต้องมาถึงพื้นที่ ดูวิวพระอาทิตย์ตกดินประมาณ เนาะสี่โมงถึงห้าโมงครึ่ง ควรจะประมาณนั้น โอเคแต่ก็ทันเวลาพอดีเลยเนาะ กางเต็นท์ใช้เวลาสั้นๆอ่าสิบนาทีก็เสร็จ หมูกระทะก็พร้อมเพราะเราสั่งเขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อย
มากิน
โอเคโอเค
แม่ยกขึ้นหมูกระทะ